หิวข้าวหิวข้าวสวัสดีค่ะหิวข้าวดูติ๊กตอบกินเนี่ยเี่ยไปไหนอ่ะเนี๋ยออกไปซื้อปลาหมันเดี๋ยวบอกมันหน่อยมันจะปล่อยวาง ปลอป่อยแล้วน,ะนี่คือปล่อยเลยนะมีวันหยุดปุ๊บให้ให้คนอื่นเขาทำบ้างด้ปล่อยวางให้ทำแล้ว <c oughs> แต่ว่าลูกค้าชอบแบบนี้เร็แล้วเราก็เดี๋ยวลูกค้าชอบหรือตัวเองชอบตัวเอง <c oughs> ตัวเองไม่ยอมปล่อยวางไนงะ <c oughs> ปล่อยปล่อยปล่อยก็ยยมีคนช่วยอยู่เวลาจะเป็นอะไรจะกลับแล้วเหรอ <c oughs> จะกลับแล้วจ้ะยังไม่เล็ถ่ายรูปได้ เสียงจะต่อนี่ที่ไหนเนี่ยแถวแถวมอขอประตูจ้ะอ๋อที่จะไปแล้วค่ะว่านี่มาถงนี่ยเนี่ยมาโกโเนียแล้วแบบเอานีเนี่ยล่ของนใครกน้องก่อนมาโโต้แป๊นึงี่ลวนี่ออกไ้เยออจะไม่ได้ใครเออ ้มีลูกแล้วเล่นเกมได้แล้วังมีลูกแล้วเล่เล่นเกมได้แล้วไม่ถ่ายรูปข้างนอกอ่ะพี่แตนจะไปทุลาูโอเคอยากยาวมาแล้วว่ามลถ่ายรูปหน่อยเลตอนนี้น้องรวือ่รกร หอมหนอยได้ป้ะหมนอยได้อันนี้อาการอะไรอันนี้อาการอะไรจะเอาอะไรัอให้มามีร่วรับงตรงนี้นะครับอเอามนลวเลยนวเลยาอาย่าวยใหญ่ยด้วยหนึโลหองสามหโลนโอเค แล้วกลับแล้วนะจ้าก่อนจ้าจาตามงตาตามุนเต้นชุดเต้นชดหเต้นโชว์หน่อยเออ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 ่แดนเซอร์ดเอ้านเอะแดนเอเป็นาเ์ทเปอเมคะันจะเป็นนัก้าเออนัก้แดนเซอร์ยิ่งน้องคนที่อยู่ด้านซ้ายอ่ะคามายคารมายอนมากอแบบ ก็ต้องเล่นเกาแข็งแรงกลัวมากดูกลัวว่ามันจะพลาดหรือวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเล่นแบบแอคทีฟได้ตลอดเวลาบีดบีดเรียกว่าดีดดีดปะเราก็สนด้วยปะโอเคเราไปเลี้ยงบีนะคะคุณยูขอบคุณค่ะคั้นขอให้น้องเทาดังแบบยิ่งโง่แบบความสุขหลังจากนี้ไปคว้าหลังฝนมันมันเป็นอะไรที่สิ่งที่แดนทำมาทั้งหมดทำกับทีมงานทำกับ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับความจริงใจไงหวานรู้ไหมค่ะสิ่งที่แม่เอเขาทำคือเดี๋ยวลองห้ไเลยะเขาเห็นสิ่งที่แตนทำเพราะสิ่งคาเห็นผู้หญิงคนนึงที่สู้ทุกอย่างอ่ะไม่ยอมแพ้หนูได้ได้อดอลนี่ไงพี่สาวหนูนี่ไงงใจเสกเดินไปคุยไปกันนะวันวันอยู่ดูแลเขาตลอดไปนะเข้าใจไหมสู้มาด้วยกันเอาเสื้อผ้ามาไลฟ์สด มีอะไรก็ส่งข่าวนะแต่ข้มูลอะไรก็บอก้กันนะเน่เน่ยไปแล้วนะไปแล้วนะเดียวเยเดี๋ยวเดีไมเล่นด้วยอีส่วนไม่ค่อยได้มาเราเราจะไปลงที่โน่นแล้วจะมาล้วจะไปหาแม่หาแม่ไปดูบ้านก็ทําบ้านไม่ได้ปเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านนะเยี่ยมเยอะนะไม่ไม่ับกอนไหนแต่เวลา